สวัสดีค่ะเมเม่ขุนพยากรณ์สำหรับคลิปนี้จะเป็นภาพรวมเดือนมกราคม 2567 สำหรับชาวราศีกรกฎท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม หรือท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะ จะเป็นภาพรวมให้กับชาวกรกฎนะคะ ถ้าเกิดว่า ท่านใดอยาก จะให้เป๊ะปังนะคะ สามารถที่จะตรวจดวงชะตาส่วนตัวกับนักพยากรณ์ที่ท่านถูกจริตได้เลยนะคะ เพราะว่าภาพรวมก็อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกท่านในทุกๆเรื่องนะคะ เป็นภาพรวมให้ท่านได้เตรียมตั้งรับนะคะ เตรียมตัวพร้อมรับสถานการณ์ในเดือนมกราคม 2567 นะคะ ชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมเนี่ย ในภพตนุคุณขึ้นไพ่ The Hierophant นะคะ ซึ่งเป็นไพ่สังฆราช เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำนายได้ว่าคุณอาจในชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ เป็นพนักงานใหม่ในองค์กรใหม่นะคะ หรือบางท่านได้ลูกน้องเพิ่มนะคะ ได้บริวารเพิ่มนะคะ ได้ มีอำนาจ มีชื่อเสียงนะคะ บางท่านมีชื่อเสียงขจรกระจายนะคะ บางท่านก็ประสบความสำเร็จได้รับการนับหน้าถือตาได้รับการอวยยศนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมอ่ะเรามาเริ่มกันตั้งแต่เรื่องแรกค่ะ เรื่องงานของชาวกรกฎ เรื่องงาน ค่อนข้างที่จะดี ต้องบอกว่าดีแต่คุณคิดมาก บางทีคุณคิดมากเรื่องของ ความ เจริญก้าวหน้านะคะ ความแบบเรียกได้ว่าแบบอยากจะมี progress ในเรื่องต่างๆ เรื่องของงานอยากมีความเติบโตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะคิดมากเกินไป ส่วนใหญ่จะคิดมากเรื่องเจ้านายมากกว่าสำหรับท่านที่ทำงานเป็นพนักงานในองค์กรพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างมีความเครียดวิตกกังวลกับเรื่องของเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณทำงานด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเขาอาจจะมีความแบบ aggressive เขาอาจจะมีความเป๊ะเขาอาจจะมีความ 1 2 3 4 ทุกกระเบียดนิ้วอะนะคะหรืออาจจะเจอ HR ที่ค่อนข้างโหดนะคะไม่ได้เหี้ยมนะแต่โหดนึกออกไหมกฎระเบียบคือกฎระเบียบอะไรแบบนี้เป็นต้นทำอะไรต้องเป๊ะไม่สามารถที่จะข้ามขั้นตอนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นทำให้ชาวกรกฎเนี่ยบางทีอาจจะอยู่ในกรอบอยู่ในกฎเกณฑ์อยู่ในอะไรมากเกินไปถึงแม้ว่าคุณจะมีลูกน้องใหม่ หรือคุณจะได้งานใหม่ก็ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบของบริษัทชนิดที่ว่า เป๊ะปังนะคะห้ามหลุดอะไรประมาณนี้เป็นต้นมันทำให้บางครั้งคุณเกิดความเครียดขึ้นมาได้แต่จริงๆอ่ะมันผ่านไปได้นะไม่มีปัญหาคุณก็แค่ทำตาม rules ทำตามกฎที่เขาให้มาก็โอเคแล้วเรื่องการงานยังไงก็มีคนช่วยเหลือน้องบอกแบบนี้นะคะจะมีปัญหาที่คุณรู้สึกไม่อยากแก้ไขไม่อยากที่จะแบบ ไม่อยากรับรู้บางปัญหาก็ไม่ใช่ของฉันเลย <laughs> นะชาวกรกฎบางปัญหาก็ไม่ใช่ปัญหาของฉันเลยฉันก็เลยแบบรู้สึกว่า ทำเป็นมองไม่เห็นดีกว่าไหมหรือไม่รับรู้ดีกว่าไหมคือมันก็ดีแหละนะแต่สุดท้ายเราเชื่อมั้ยมันก็จะมามีเอฟเฟกต์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะเรื่องการงาน หรือบางท่านชาวกรกฎบางท่านอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของการงานมี issue บางอย่างที่คุณแก้ไขไม่ได้มันจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลืออาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะอาจจะเป็นคนที่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เลเวลเดียวกับคุณที่เข้ามาช่วยเหลือเรื่องการงานนะคะคนที่เป็นแบบผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกอะตั้งแต่ต้นคลิปนะคะว่าคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเขาค่อนข้างเป๊ะปังเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องใช้ connection ส่วนตัวนะคะชาวกรกฎคุณเป็นชาวธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ ความอบอ้อมอารีความเอาอกเอาใจใส่คนอื่นการแบบว่าเห็นอกเห็นใจคนอื่นเนี่ยตอนนี้เดือนมกราคมเนี่ยจะได้ใช้ให้เป็นประโยชน์และมันจะมีคนที่เป็นคนมีน้ำใจมาให้อะไรเป็นผลตอบแทนกับคุณจากการที่คุณเคยช่วยเหลือเขามาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการงานในเดือนมกราคมเนี่ยคุณจะเจอคนช่วยเหลือคุณนะคะซึ่งอาจจะไม่ใช่หัวหน้าของคุณอาจจะไม่ใช่คนในองค์กรที่เลเวลสูงกว่าที่แบบคุณคิดว่าเขาน่าจะให้คำปรึกษาได้กลับกลายเป็นว่าอาจ จะเป็น ลูกค้าที่เลเวลเดียวกับคุณแบบคุณเป็น manager คุณก็เจอลูกค้าระดับ manager ไม่ได้เจอลูกค้าระดับ owner ที่มาช่วยเหลือเป็นต้นคุณเป็นพนักงานในโรงงานนะคะฝ่ายผลิตคุณก็จะเจอเพื่อนพนักงานด้วยกันในการช่วยเหลือเรื่องของงานเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ต้องกังวลปัญหาอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่ชาวกรกฎเจออะไรก็แล้วแต่ที่มันบังคับฝืนใจนู่นนี่นั่นจุกจิกเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยคือตีกรอบฉันเยอะเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมีคนที่คอยเข้ามาแบบเห็นอกเห็นใจให้กำลังใจให้คำแนะนำเขาอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องงาน 100% นะแต่เขามาทำให้ฟีลลิ่งของคุณดีขึ้นผ่านเรื่องยากๆไปได้อย่างดีมากขึ้นมีกำลังใจมากขึ้นนะคะอันนี้สำหรับเรื่องของการงานใครที่เป็นหัวหน้าบริษัทหรือเป็นเจ้าของบริษัทมีโอกาสที่จะได้รับ ลูกน้องนะคะที่มีศักยภาพแต่ลูกน้องเป็นคนคิดมากพอสมควรนะคะแล้วเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเป๊ะปังกับเขาไม่ได้แบบ ขนาดนั้นคือคุณต้องผ่อนบ้างว่างั้นเถอะนะคะอาจจะต้อง flexible มีความแบบผ่อนคลายให้กับ ลูกทีมของคุณบ้างอะไรบ้างแล้วก็จะฉลุยอะนะคะจะฉลุยอะมีพระเดชแล้วก็ต้องมีพระคุณด้วยเพราะว่าชาวกรกฎเนี่ยในเดือนมกราคมถ้าท่านใดเป็นระดับหัวหน้างานหรือว่าเป็นเลเวลแบบเจ้าของบริษัทค่อนข้างที่จะมีพระเดชเยอะมากนะคะแต่พระคุณเนี่ยอาจจะต้องใช้เรื่องของจิตใจอะเข้าความรู้สึกจิตใจอะไรอย่างเนี้ยเข้ามาช่วยเรานิดนึงนะคะโอเคต่อมาค่ะ สำหรับเรื่องของการเงินของชาวกรกฎโอ้โห เรียกได้ว่า เป๊ะปังอะนะเพราะว่าในเรื่องของการเงินคุณขึ้นไพ่ King of Pentacles นะคะราชาเหรียญเลยแหละเพราะฉะนั้นมีความมั่นคงเต็มเหนียวเลยในเดือนมกราคมนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบอุปสรรคในเรื่องของการเงินอะไร นั่นแหละนะคะบางท่านเนี่ยชาวกรกฎบางท่านใช้เงินแก้ปัญหาด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินไม่ติดขัดเลยไม่ติดขัดเลยสำหรับชาวกรกฎนะคะอาจจะมีเสียเงินถ้าจะเสียเงินนะถ้าคุณจะเสียเงินชาวกรกฎเนี่ยจะเสียเงินก็เสียด้วยความแบบเป็นห่วงเป็นใยคนอื่นนะคะการช่วยเหลือเอาอกเอาใจการดูแลคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเงินทองเนี่ยไม่ห่วงเลยไม่ห่วงเลยสำหรับชาวกรกฎนะคะผ่านฉลุยเลยนะคะเอาไปเรื่องต่อไปเรื่องของความรักความรักของชาวกรกฎค่ะความรักสำหรับคนโสดกรกฎที่ยังโสดอยู่ถามว่าจะพบเจอคนถูกใจไหมมีโอกาสพบเจอคนถูกใจแบบว่าเป็นเพื่อนเก่ากันมาแบบว่าเคยแอบชอบพอแอบปิ๊งปังแล้วก็ไม่ได้เสียกันอะไรอย่างเนี้ยนะคะเมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วมาเจอกันตอนอายุ 40-50 เป็นต้นนะคะอาจจะบางท่านนะอาจจะมีเกณฑ์การได้พบเจอแฟนเก่าคนรักเก่าเพื่อนเก่าในอดีตนู่นนี่นั่นแล้วเกิดมีความแบบมีความผูกพันมีความถูกอกถูกใจถูกชะตากันเพราะฉะนั้นมีโอกาสนะที่คุณจะได้พบเจอคนถูกใจนะคะในเดือนมกราคมนะชาวกรกฎที่ยังโสดส่วนท่านที่ แต่งงานมีครอบครัวแล้วท่านที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ถือได้ว่ายังรักกันดีมีความเสน่หาในตัวของแต่ละฝ่ายค่อนข้างดีนะคะแล้วก็ คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่า ท่านใด คือคุณอาจจะมี activity นะคนที่มีครอบครัวแล้วชาวกรกฎเนี่ยคุณอาจจะมี activity ในการไปดินเนอร์ร้านที่เคยเจอกันสมัยจีบกันใหม่ๆคือมันจะมีอะไรที่เป็น memory อ่ะสำหรับคุณสองคนอ่ะเป็น story เรื่องราวหนหลังที่คุณเคยจีบกันเคยเดทกันนะหรือว่าเคยเที่ยวตรงจุดนี้แห่งโน้นแห่งนี้ด้วยกันเนี่ยมันก็จะทำให้ relation ของคุณอะทำให้ความสัมพันธ์ของความรักของคุณทั้งสองคนเนี่ยมันดีมากขึ้นนะคะส่วนใครที่มีปัญหาเรื่องความรักชาวกรกฎที่มีปัญหาเรื่องความรักเนี่ย ดิฉันถอนหายใจนิดนึงก็ค่อนข้างยากนะคะมันอาจจะคาราคาซังในเดือนมกราคมหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองนะคะเพราะคุณรอดูสถานการณ์แหละว่ามัน จะไปในแนวทางไหนอะไรยังไงนะคะคนที่มีปัญหาคาราคาซังอยู่มันอาจจะยังไม่จบนะในเดือนมกราคมก็อดทนหน่อยนะคะต่อมาเรื่องที่จะต้องเตือนค่ะเรื่องที่จะให้คำแนะนำหรือต้องเตือน มีไหมเอ่ยมีแค่เรื่องของความคิดมากอะนะคะเพราะเรื่องสุขภาพของคุณเนี่ยคือคุณแบบจริงๆคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วชาวกรกฎในเดือนมกราคมแต่ว่ามันจะมีเรื่องให้คุณอาจจะคิดมากฟุ้งซ่านนิดหน่อยในเรื่องของการงานนะคะบางทีคุณอาจจะ อยากจะให้แบบอย่างที่บอกอะบางทีคุณเจอกฎระเบียบเจออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกแบบอึดอัดนะคะเพราะว่าชาวกรกฎคุณเป็นชาวธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ฟีลลิ่งความรู้สึกก็ค่อนข้างสำคัญสำหรับคุณพอเจออะไรที่มันแบบ มันต้องแบบมันต้องเป๊ะปังขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยบางทีก็ทำให้คุณแบบรู้สึกกังวลนะคะขี้กังวลคิดมากอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่มีอะไรเลยก็ทำตามขั้นตอนเขาอย่างที่บอกนะคะแล้วก็ใครที่มีบุตรหลานใครที่เป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีเรื่องให้คิดมากในเรื่องของ บริวารลูกน้องนิดนึงนิดนึงนะคะส่วนใครที่มีบุตรหลานเนี่ยบุตรหลานของคุณเนี่ยต้องเข้าไปดูแลนะเพราะว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกสับสนนะคะในเรื่องบางเรื่องต้องการคำแนะนำต้องการความเอาใจใส่อะไรต่างๆเป็นต้นอันนี้ก็คุณก็จะต้องเข้าไปดูแลเขานิดนึงนะคะโอเคเรื่องอื่นๆไม่มีปัญหาค่ะเรื่องญาติพี่น้องก็ ถือได้ว่าดูแลกันไปนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ดูแลกันไปสุขภาพท่านแข็งแรงไม่มีปัญหาอะไรนะคะเรื่องอะไรที่จะต้องแบบดุตำหนิว่ากล่าวท่านอย่าเดินเร็วอย่าทำอะไรรวดเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะคะเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าทำอะไรรวดเร็วไปนิดนึงนะคะต้องระวังการหกล้มเนาะโอเคค่ะสำหรับชาวกรกฎเท่านี้นะคะขอให้มีความสุขสมหวังตลอดเดือนมกราคมนะคะสวัสดีค่ะ